สวัสดีครับการใช้ได้ผมชิโร่วันนี้ผมมาพบวิทยาวิท่าไม่ได้อาร์มินทำไม่ได้ฟอนอยู่ที่ไกล ท่าไม่ได้อาร์มินทำไม่ได้เอาฟอนโชว์ดิ ฟอน
เออ fail fail fail
เอามาเอามาเดี๋ยวทำให้พวกนี้ทำให้ดูไหม
มัน fail
เต้นอยู่ดีๆตายเลย นะให้ดูท่าไม่ได้อาร์มินทำไม่ได้ฮะเหมาะกับผู้ที่เล่นเก่งๆแล้วก็ผู้ที่เล่นไม่เก่งเนี่ยคุณเอิร์นี่เกมเบอร์เขียนไปหาไททันก่อน ขอหาไททันก่อนนะเนื่องจากเกิดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะเทคนิคผิดพลาดนะ
ไม่ คลิป ตามมา
เจอแล้วโอ้ตัวคลานหนึ่งตัวเก็บก่อนแป๊บนึง ต้องขอเก็บตัวคลานก่อน
ตัวคานลองขอใช้กับตัวคานนี้
ไม่น่าได้ผลมั้งแล้วว่า
ลองดูก่อน
โอ้ โดนแล้วตายเลยพอกันตัวที แล้วว่าตัวคลานมันแต่เต้นเต้นวิ่งเข้ามาครับโอเคผิดพลาดทางเทคนิคน้อยนะทนก่อนทนก่อนรอไปก่อน แล้วก็ กินนับเก็ตอยู่
อามิน อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ตรงกลางอยู่หาตรงกลางอยู่
มีคนมาร่วมด้วย
เจอแล้วนี่
ส่งสัญญาณมา
เนี่ยลงมาแล้ว
โอ้โหน้องไก่ ออกไปก่อนจะได้
มาเข้ามา เฮ้ยโอเคเ
เออ
ห็นไหมฮะทำให้มันขำมันจังหวะนี้ก็รีบฆ่าเลยอย่างนี้นี่ มาหาผู้โชคดีรายต่อไป มาหาผู้โชคดีรายต่อไปฮะ นี่เจอแล้วฟอร์มแล้วนี้
เป็นไง
อ้อมตึกมาเลย
เอออย่าฆ่ามัน
เดี๋ยวก็อย่าเพิ่งก็ ต่อไปต่อไปต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆอ่ะ โอเคแล้วก็นะรู้ทำไม่ได้อาบินแล้วหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับผมก็ขอจบกันนะครับผมสวัสดีครับ